เชิญพบกับรายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่คุณเลือกได้กับ The Choice Thailand เลือกได้ให้เดท พิธีกรของเราทั้งสองคน ชาคริตแย้มนามและพัสกรพลบูรณ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
รายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่ทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริงทุกสัปดาห์ครับ เราจะเชิญ The Choice มาสี่ท่าน แล้วแต่ว่าสัปดาห์นั้นจะเป็น
ค่ะ
The Choice ผู้หญิงหรือว่า The Choice ผู้ชาย
โอ้โห
มารอที่จะโยกคันโยกแห่งรักนะฮะ หมุนกลับมาหาหนุ่มหล่อสาวสวย เพื่อที่จะทำให้เดทในฝันนั้นเกิดขึ้น
ถูกต้อง
วันนี้ The Choice ของเราโอ้โห
เป็นใครกันบ้างพี่คิด
ส่วนใหญ่แล้วคนเนี่ยอาจจะแบบว่านะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าเขาเพราะส่วนใหญ่เขาจะอยู่หลังไมค์
เป็นดีเจไม่แต่ว่า
อ่าเป็นดีเจ
The Choice ครั้งนี้ก็น่าจะเหมาะกับรายการเรา เพราะว่าฟังแต่เสียงไงเขาอาจจะถนัดเรื่องเสียงก็ได้
อืม คนแรกเลยครับผมดีเจแตงโม พงษ์พิสุทธิ์ ผิวอ่อนครับ
หนุ่มแตงโมดีเจฝีปากกล้าหน้าละมุนหุ่นชวนฝัน เรื่องเมามอยไม่เป็นรองใคร พูดตรงๆ แรงๆ แต่แฝงด้วยความจริงใจ บอกเลยผู้ชายคนนี้ปากจัดกับแค่เพื่อนสนิท แต่ถ้าคุณมาลองใกล้ชิด แล้วจะติดใจ
ขอต้อนรับคุณแตงโมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแตงโมครับ
ครับ
ขวาตายซ้ายสลบไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อเขาเป็นนักมวยเหรอคะ
ฮะ
ไม่ใช่นี่
นัก
อ๋อ
อ่าแจ้ง
ฟุตบอลครับ หมายถึงว่าขวาเนี่ยยิงเข้าซ้ายนี่ก็ยิงเฉียดอะไรอย่างนี้
คุณแตงโมคะ
ครับ
สัญชาตญาณนักล่าในตัวคุณเนี่ยคุณคิดว่าอะไรคะ
คือสัญชาตญาณในการเป็นนักล่าของผมเนี่ยเหมือนการทำขนมนะฮะ
เฮ้ย
ใช่อ่าเหมือนการทำขนมอย่างแรกเราต้องตีก่อนฮะ
เขาเปรียบเปย ตี
อ่า
อ่าตีตีไปฮะตีตีตีอย่างเงี้ยฮะตีอย่างเงี้ย
ตีไปที่ไหนคะ ตีอย่างนี้อ๋อ
ตีแป้งอ่า
อ่า
ตีแป้ง
เสร็จแล้วเราต้องมีการนวด
นวด
อ่าตีก่อนแล้วนวด
อ่า
เออ
ต้องนวด
อ่าฮะ
นวดแป้งนะฮะ
คลึงไหมคลึงไหม
อ่าแล้วแต่ฮะถ้ามีเม็ดลูกเกดปุ๊บเราใส่เข้าไปฮะ
เม็ดลูกเกด
เราใส่เราคลึงเลย
มีลูกเกดด้วยอ่า
เราคลึงเลย
อ่าหลังจากนั้นครับ
พอเราตีเรานวดเสร็จขั้นตอนสำคัญฮะเราจับยัดใส่เลยฮะ
ยัดใส่
ครับผม
อ่ะอบอบ
ยัดใส่เตาอบ
ตู้อบ
อ่า
เอ อ มีสูตรเป็นของตัวเอง
เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้นะฮะสเปคของคุณแตงโมจะ
ครับ
ค่ะ
ได้แบบไหนบ้างดีกว่าสามคนนะอย่าลืม
ครับ
เลือกดีๆ
ค่ะ
ขนมที่ผมชอบทำเนี่ยนะฮะ
นะครับ
ยังไม่จบอีกเหรอคะเนี่ย
ครับ
ยังครับผม
ครับผม
เออ เชื่อ
The Choice คนต่อไปโอ้คนนี้ก็สุดอีกคนหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
ดีเจเจไดเศรษฐสิทธิ์ลิ้มกสิเดชครับ
ดีเจหนุ่มคารมดี หล่อขาวตี๋ขยี้ใจสาว ไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตาเพียงอย่างเดียว เขายังมีน้ำเสียงเจ้าชู้ sexy บาดใจสาวๆ รับรองว่าถ้าสาวคนไหนได้ฟังแล้วล่ะก็ ต้องใจละลายกันเป็นแถวๆ
ขอต้อนรับคุณเจไดครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สุดไหม
สุดติ่งจริงๆ
ลา มีอะไรอยากจะถามคุณเจไดบ้างครับคุณเฟิร์นครับ
เออ
โอ้ต้องต้องเปิดขนาดนั้นเลยครับ
สัญชาตญาณนักล่าในตัวของคุณเจไดคืออะไรคะ
ครับ โอ้โห อ่านกันขนาดนี้เลยนะฮะ
อ้าวอ้าวทำไมยืนเรียบร้อยอ่ะ
ตอบค่ะ
อ๋อ
อ่ะสัญชาตญาณในการเป็นนักล่าของเราเป็นไงฮะเจไดครับ
ครับผม ผมคงไม่ถึงขนาดท่านทำขนมอะไรขนาดนั้นนะครับ จะมาดูรุนแรงกันเกินไป
อ่าฮะ
ผมว่าซอฟต์ๆนะครับ
อ่า
ค่อยๆ นิ่มๆนวลๆนะครับ แล้วก็คอยละเมียดละไมกับคนคนนั้นคนที่เราสนใจอะไรเงี้ยนะครับพยายามมองจ้อง
ครับ
จ้องจนเขารู้สึกตัวครับ
รู้แล้วค่ะ
เรารู้แล้วครับผม แล้ว
อ่าอ่าแล้วไงต่อครับ
ครับผม หลังจากนั้นผมก็จะเข้าไปชาร์จเลยนะฮะถามคำถามแรกเลยว่าแบบมีแฟนหรือยัง
โอ้ยชาร์จเลย โสดค่ะเพิ่งเลิกค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาดูกัน
บอกโสด
คนต่อไป โอ้วันนี้มีแต่คนที่แบบนะเสียงที่ทำให้นะสาวๆทั้งประเทศลุ่มหลงทั้งนั้น
คือเป็นแบบดีเจที่สาวๆจะกรี๊ดอย่างนี้เหรอ
ถูกต้องใช่แล้วครับดีเจแบงค์ภูมน ตันตยานนท์กุลครับ
ดีเจหนุ่มหุ่นฟิตหน้าตี๋มีเสน่ห์ที่รอยยิ้ม เขาคนนี้รักการปั่น วันๆอยู่กับจักรยานคู่กาย ปั่นสบายๆไปกับมัน ส่วนสาวช่างฝันคนไหนได้อยู่ใกล้หนุ่มหน้าตี๋คนนี้ บอกเลย เขาจะดูแล take care เป็นอย่างดี ทุกวันทุกวินาทีและทุกชั่วโมง
ขอต้อนรับคุณแบงค์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
ตัดผมแล้วนะ
อ๋อ
เมื่อก่อนเซอร์อยู่นาน
จ้ะ
คุณแบงค์ครับการเป็นดีเจเนี่ยแน่นอนมันต้องมีการ
ครับ
phone in บ่อยๆเวลาเราได้ยินเสียงเนี่ย
ถูกครับ
sense อะไรที่มันจะบอกเราว่าเฮ้ยคนนี้เราน่าคุยด้วยเอ้ยคนนี้เรา
แต่เราไม่ได้เราไม่เห็นหน้าเขา
อ่าใช่เราสามารถคุยสนุกคุยตลกกับเขาได้หรือบางคนมาแบบดราม่าเออ
เออ เออ
อ่าอาจจะเป็นเรื่องของการพูดคุยครับเรื่องของจังหวะการคุยว่าคุยเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเราฟังเสียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่รู้
ครับผม นะครับผมก็อยู่ที่ว่าสาวผู้โชคดีคนนั้นคือใคร
ต้องอยู่ที่ว่าเขาต้องเลือกให้ดีด้วย
อ่าเดี๋ยวมาดูกันและ
ครับ
The Choice คนสุดท้ายของเราวันนี้ครับดีเจเต้ย ธโนทัย เอื้อมทรัพย์ครับ
ดีเจหนุ่มหน้าใสไว้โรแมนติก ทั้งสุภาพ อ่อนโยน และร้องเพลงเพราะ ถ้าสาวคนไหนได้ใกล้ชิด คุณจะเป็นผู้หญิงที่โรแมนติกที่สุดในโลก
ขอต้อนรับคุณเต้ยครับ เอโอ้โห มาเต็มเต้ยครับผม
ครับผม
วันนี้มาเดี่ยว
ครับ ครับ
สัญชาตญาณการเป็นนักล่าของเรา
สัญชาตญาณโอ้โห เดี๋ยวก่อนตะกี้ที่ฟังมา อะไรทำขนม แม่ของลูกนี่ลูกคนที่เท่าไหร่แล้วครับเจได
โอ้โหเต้ย
เออ
เล่นขยี้กันขนาดนี้สัญชาตญาณเขาหมดแล้วครับถอดเขี้ยวเล็บหมดแล้วครับผม
อ่า
สัญชาตญาณของผมเนี่ย
ต้องเหลือไว้บ้าง
อ่า
คือการให้เกียรติสิ่งสิ่งนั้นครับ
อ่า
ล่าสัตว์
ให้เกียรติยังไงฮะ
ครับอะไรครับ
ให้เกียรติยังไงเหรอฮะ
อ้าวถ้าเราออกไปล่าสัตว์เราก็ต้องให้เกียรติสัตว์ถ้าเราออกมาล่าสาวๆก็ต้องให้เกียรติเขาให้เกียรติเขาทำความรู้จักซึ่งกันและกัน
อ่า
ค่อยๆรู้จักกันไปมา
คิดเยอะไปป่ะเต้ย
เออก็คิดเยอะอยู่เหมือนกัน
นะฮะ
เป็นการให้เกียรติ
เป็นการให้เกียรตินะครับผมนะ
ครับ
อ่ะเรามาดูกันว่าวันนี้นะสามสาวของแต่ละทีมจะเป็นยังไงพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ครับ
ถ้าพร้อมเริ่มครับ สาวคนแรกของเราครับ
จะเป็นใครคะคุณคิด
โอ้สาวหุ่นดี
อืม
การันตีด้วยรางวัล The Best Swimsuit
The best swimsuit
หรือว่าชุดว่ายน้ำยอดเยี่ยมนั่นเอง น้องใบเตยครับ
ต้องดี ดี
สวัสดีค่ะ ชื่อใบเตยค่ะ ใบเตยมีรูปร่างสูง หน้ารูปไข่ แล้วก็ผิวสีน้ำผึ้งค่ะ ได้รับรางวัลการันตีจาก Miss Grand Thailand สองพันสิบห้า ค่ะ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
แล้วก็ได้รับรางวัล The Best in Swimming Suit ค่ะ
โอเค
โอเค หมดเวลา
โอ้โห
ชาคิดครับ
สัญชาตญาณคุณไวมากเลยครับว่าไงครับคุณแตงโมครับ
ผมต้องบอกเลยนะฮะอย่างสามคนนี้นะฮะดูเขาแบบกะโหลกกะลายังไงดูว่าคุณอย่าไปเลือก
ไม่ภูมิฐาน
นะ เอออย่าไปเลือก
อ่า
อย่าไปเลือก
ไอ้ผู้ชายแบบนี้น่ากลัวสุด
ครับ
เออ
แล้ว
จริงๆคุณ
อ่า
กับอีแค่ใส่สูทนี่คุณเอามาข่มคนอื่นเขาแล้วเหรอ
นะฮะ ใช่ถูกต้อง
ของอย่าขึ้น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 สำรวมสำรวม
คือ ผมอยากจะบอกนะฮะทำไมคุณถึงต้องเลือกผมนะฮะคุณใบหม่อนนะฮะ
ใบเตย
ใบเตย
ครับผมนั่นแหละฮะใบเตยแหละฮะคือผมอยากจะบอกคุณจริงๆเลยนะฮะว่าดูถึงแม้นะฮะแรกๆเนี่ยผมอาจจะร้ายนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยผมอาจจะรักก็ได้นะครับ
โอ้โห
จบสวยจบสวย
ดิฉันก็รอลุ้นว่าเขาจะจบแบบไหนถือว่าจบได้ดี
อ่า แล้วคุณเจไดล่ะครับ
ครับอันนี้เขาบอกว่าแรกๆร้ายใช่ไหมครับหลังๆรักใช่ไหมครับผมนี่รักตั้งแต่แรกเลยนะฮะแล้วก็มั่นคงตลอดไปครับผม
อ่า ครับ เออ นะ
โอ้ย
เสมอต้นเสมอปลาย
อ่าอ้าวคุณแบงค์ครับ
ครับผมผมอาจจะเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งมากนะฮะ
อาจารย์ข้ามไปเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ให้เขาพูด
ไม่ไม่
ให้เพื่อนก่อนให้
ก่อน
ได้ฮะ
เพื่อนก่อน
รอบสองนะ
อ๋อโอเค
เออคุณแบงค์
เออ
คนนี้ผมขอได้ป่ะ
ฮะ
โอ้โห
ก็ต้องให้เขาเลือกนะครับคุณฮะ
อ่า ก็อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ว่าผมดูแลดีนะ
อืม
พูดจริงๆนะเชื่อไหม ถ้าเกิดเชื่อมาอยู่ด้วยกัน
เชื่อไหมคะเชื่อไหม
อ่าถ้าเกิดเชื่อมาอยู่ด้วยกัน อ่า อ่าอ่า
เขายิ้มยิ้มเต้ย
มา คือต้องบอกว่า ใบเตยตะกี้แค่ได้ยินชื่อตั้งแต่ครั้งแรกเออเตย T O E Y เฮ้ยชื่อสะกดเหมือนเราเลย T O E Y เต้
เอ อ
อ๋อ
ยเฮ้ยความคล้ายคลึงของชื่อของพวกเราเนี่ยมันอาจจะทำให้พวกเราคล้ายคลึงอะไรบางอย่างก็ได้นะ
อ่า
ทำความรู้จักกันสักหน่อยไหม
อืมน่าน่าน่า
แต่ผม
เอาละ
อะไรคะ
สวยๆอย่างเรา
อ่าและ
คุณใบเตย
สี่คนแน่
คุณเลือกเลยว่าจะดีเจไหนดีครับ คุณเต้ยคุณแบงค์คุณเจไดและคุณแตงโมใครจะเป็น The Choice ของคุณ
โอ้ใช่แบบคุณมากเลยอ่ะ คุณน่ะ
เงียบฮะเงียบฮะเงียบฮะ ทำไมไม่มีใครเชียร์เลยฮะ ทำไม
เขาเชียร์ในใจเชียร์ในใจ
ไม่มีเสียงเรียกแตงโมเลยอ่ะไม่เรียกแบงค์หมดเลยอ่ะ
เชียร์ในใจเชียร์ในใจเพราะว่าแบบ
อ่า
เขาเห็นแล้วว่าเหมาะสมกัน
แฟนคลับคุณแบบเป็น เอ
อ่า
อ
โอ้
เอออ่ะ
อ่ะยังไง
เลือกใครดีคะ
เลือกพี่แบงค์ค่ะ
คุณแบงค์
อ้าวดีเจแบงค์อ่ะเชิญครับ
เชิญค่ะ
โอ้โห เห็นไหม
เราลองเปลี่ยนนิ่งๆบ้างไหม
เออ
ฮะ
เปลี่ยนนิ่ง
ผมอยู่นิ่งๆนะคุณแตงโม
นี่คนแรกให้นิ่งเลยเหรอ
ๆเออนิ่งเลยมั้ย
อย่างนี้นี่เองที่เขาเรียกว่ากินเงียบ
อ๋อ
เห็นเงียบๆฟาดเรียบนะจ๊ะอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนั้นอ้าวเริ่มครับ น้องคนต่อไปนี่
เป็นใครคะพี่คิด
ฟังดูแล้วนี่น่าจะเข้าคุณแตงโม
เฮ้ยจริงเหรอ
แต่ไม่รู้ว่าน้องเขาจะเลือกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูเพราะเขาคือน้องจุ๊บจิ๊บบิ๊กคัพเค้กครับ
ค่ะ บิ๊กคัพเค้ก
สวัสดีค่ะ ชื่อจุ๊บจิ๊บนะคะ จุ๊บจิ๊บเป็นผู้หญิงตัวเล็ก ผิวขาวหน้าใสค่ะ ตอนนี้ทำงานเป็นพริตตี้น้ำหอมค่ะ ชอบและถนัดเรื่องน้ำหอมมาก เพราะรู้สึกว่ามันผ่อนคลายและหลากหลายอารมณ์ค่ะ ถ้าพี่คบกับหนูนะคะ หนูจะฉีดกลิ่นจัสมินค่ะ พี่จะได้รู้สึกว่า พี่จะได้รู้สึกว่า มีแฟนขี้อ้อนนะคะ ค่ะ แล้วถ้าวันไหนพี่ทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ หนูจะฉีดกลิ่นเปปเปอร์มินต์ค่ะ พี่จะได้รู้สึกผ่อนคลาย และเย็นสบายนะคะสำหรับค่ำคืนพิเศษของเราค่ะ ต้องกลิ่นโรสวาเลนไทน์เลยค่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ โยกพร้อมกันโอ้
โอ
หมด้เวลาแล้วกันนะจ๊ะ
อ่าเรียบร้อยมา
สวัสดีค่ะ
สรุปสรุปว่าแก๊งนี้จะไม่มีใครยอมใครนะ
เออทำไมต้องหันตามกันมาแบบพร้อมเพรียงกันด้วยเพราะว่านัดกันเหรอ
อ่ะคือกระหายครับ พูดได้คำเดียวเลยครับ
เหตุผลเดียว
น้องบิ๊กคัพเค้กเนี่ยอาจจะตอนแรกๆอาจจะเป็นบิ๊กคัพเค้กนะฮะแต่ถ้ามาทีมผมเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นคัพจัง
นะครับ
โอ
นะ
้
ไม่แน่ คุณอาจจะแบบเอ๊ะ
โอ้โห ไม่รีรอแสดงว่าผมเดาถูกว่าต้องเป็นสเปคเขาแน่เลยอ้าว
เป็น
คุณคุณแคปเค้กไม่เอานะฮะ
เป็นเป็นผู้ชายที่มีแววตาที่น่าหื่นน่ากลัวมาก
<laughs> อ้าวเจไดเข้ามาเข้ามา
บอกตรง
เดี๋ยว
สิครับจังแล้ว
พี่ข้ามผมแล้วเหรอ
อ้าวก็คุณพูดแล้วอ่ะ
คุณมีอะไรจะพูดอีกไหมล่ะมีอะไรจะ
แค่นั้นเหรอ
ให้โอกาสอีกทีหนึ่ง
พูดอีก
ไม่ใช่นี่สไตล์เลยนะฮะ
ชอบแบบนี้
ชอบแบบนี้ตัวเล็กๆนะฮะ
เจไดครับ
โอ้เจออย่างนี้เข้าไปพูดไม่ออกเลยครับพี่แตงโมมาสายแบบโหดมากจริงวัน
ครับ
สู้ค่ะคุณเจไดคุณต้องสู้ค่ะ
ครับผม ผมเลยอยากแบบว่าแค่ได้ยินเสียงเมื่อกี้เนี่ยเสียงเล็กๆอะไรเงี้ยครับมันมันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำให้เราใจสั่นได้ครับ
อ่า
อุ้ย
โอ
เลยอยากเห็นหน้าเล้ย
ย
ครับผม
นะ ไม่รู้ว่าคำพูดเหล่านี้เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์กับ น้องจุ๊บจิ๊บเท่ากับเฟิร์นหรือเปล่า ตายแล้วพิธีกรคู่ผมวันนี้อ้าวแบงค์ครับ
ผมแหละฮะ
ใช่สิคะ
ผมอาจจะไม่มีอะไรดีกว่านะครับ แต่ผมเนี่ยจริงใจกว่าเยอะ แล้วอ่า
เอาอะไรมาวัดคะ
มากับหล่อๆไง
คือหล่อหล่อไม่
เอาพี่เขาถามว่า
อ้าวน้องเขาถามว่าเอาอะไรมาวัด
ธรรมดา
ดอกไม้ธูปเทียนไงไม่เคยเล่นตอนเด็กเหรอ เอาอะไรมาวัดคะ
แต่แต่คือตอนแรกเนี่ย
โอ้ย
แต่คือคือตอนแรกนะฮะคือได้ยินเสียงได้ยินชื่อว่าจุ๊บจิ๊บเนี่ยก็เริ่มสะกิดนิดนึงแล้วว่าแตงโมบอกยายายา
ครับ อ่า
ผมก็เลยแบบยิ่งว่ายิ่งยุครับต้องรีบหันมา
อ่าเขาบอกยายายาเราก็เลย
มาทันทีครับ
ทันที
ครับ
แต่จริงๆนะครับผมดูแลคุณได้
อืม เอ
นี
อ่
ดูแลตัวเองก่อนไหม
แล้วดูแลได้ดีมากด้วย
นี่ดูแลได้ดูแลได้ดีมาก
ได้ครับ
คือฟังคุณแบงค์แล้วรู้สึกตัวเองต้อยต่ำยังไงไม่รู้อะ
คุณเต้ย
ดูดูทำไมมันคล้อยตามไงไม่รู้
เฮ้ยอ้าวไม่แน่เขาอาจจะเลือกคุณแตงโมก็ได้เดี๋ยวต้องดูคุณเต้ยดีกว่า
อ่าคุณเต้ยครับ
เหมือนคุณแบงค์เลยพอแตงโมอยาอยาอยาเท่านั้นแหละเราสับเลย
เอ
เอ
อ
อ
แล้วพอหันกลับมาปุ๊บ
โอ้แม่เจ้า
เอ
อืม
อ
นี่
อ้าว สั้นๆเข้าใจง่ายๆอ่าจุ๊บจิ๊บครับท่านไหนดีครับคุณแตงโมคุณเจไดคุณแบงค์หรือคุณเต้ยครับ
โอ้ยท่ามากท่ามาก โอ้ย
ทำไมพี่เขารู้ใจอ่ะ พี่เจไดค่ะ
คุณเจได้
เดี๋ยวชัดๆอีกครั้ง
แป๊บนึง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 
พี่เจไดค่ะ
คุณเจได อ่าเชิญครับ
ไปดิ
ไปแล้วอีกหนึ่งคนอ้าวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไม
แล้วทำไมแล้วทำไมทำไมเวลาคนเชียร์เจไดเจไดทำไมต้องพูดว่าตรงกับใจทำไมทำไม
จะไปอะไรกับเขาเราเชิญเขามาเป็นเป็น
มันมากไปมันมากไป
เราเชิญเขามาเป็นสาวสวยของเราคุณจะไปอะไร
คุณไม่เสียใจหรอกฮะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เสียใจเท่าผมหรอกฮะเขามองมาที่ผมแล้วเขาเลือกไอ้เนี่ยฮะ อะไรครับ ผมนี่เจ็บใจกว่า
เหมือนเหมือนไม่บอกบอกให้รู้ไปเลยดีกว่า
บอกให้รู้ไปเลย
อ้าวเริ่มครับ สาวคนต่อไปครับ
ค่ะ
สาวหุ่นชิค
หุ่นชิค
Fit and Firm น้องนุกนิกครับ
ว้าว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนุกนิกค่ะ อายุ ยี่สิบแปด ปี จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ปัจจุบันนี้รับอาชีพอิสระร้องเพลงค่ะ แต่ว่าปกตินี้นะคะทำออกออกกำลังกายค่ะ ใครนะคะที่อยากจะมีรูปร่างผิวพรรณงามเจิดแจ่มนะคะ ผิวพรรณสวย ผิวขาวอมชมพูนะคะ เหมือนกับนุกนิกนะคะ ให้หันออกมาค่ะ และหันออกมานะคะ มาดูสิคะว่าการออกกำลังกายแท้จริงเป็นอย่างไรค่ะ
เฮ้ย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 
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
เอาแล้วไง เอาแล้วไง
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
ไม่เอาเหรอไม่เอา
ไปเลย work เหรอ
โอ้โห
แบงค์
อ้าวหมดเวลา โอ้
เฮ้ย
คุณแบงค์
ตะกี้เสียงคุณเหรอ
ดิฉันอยากจะเอาเอาอายอีกมาอายไม่ทันแล้วลูก
คืออะไร
คุณแบงค์ดิฉันอยากจะกราบในสัญชาตญาณนักล่าของคุณจริงๆในขณะที่เพื่อนๆของคุณเสียอาการ คุณประคองตัวเองได้
ผมนิ่งมากครับ
พี่เฟิร์นคะ
อะไรคะ
เขาบอกว่ารายการเนี่ยคือแบบว่า
เดี๋ยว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 เสียงไม่ใช่เอาเสียงเมื่อกี้ ไม่ใช่
ยังไงยังไง
ไม่ใช่
ให้เขาพูดยังไงลูกยังไง
พี่ พี่ชาคิดคะคือ
เอาแบบเอาแบบเมื่อกี้ได้ยินเหมือนเสียงเป็นนางเอกเกาหลีเอาเสียงนางเอกเกาหลี
สวัสดีค่ะพี่ชาคิดคะ จะบอกว่า
รายการนี้
มารายการนี้ไม่เอาเงินรางวัลขอคนที่หันมาเป็นผัวหมดทุกคนได้ไหมคะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ตอนนี้เนี่ยเขาหันมาถึงสามคนเลยทีเดียวผมอยากรู้จังคุณแตงโมคุณมีดีอะไร ที่จะให้คุณนุกนิกเนี่ยเลือก
ไปอยู่กับคุณเนี่ย
คุณฮะ
ทีมคุณ
คุณต้องเลือกผมผมเป็นคนเลวผมเป็นคนชั่วผมมันไม่มีอะไรดี ผมไม่เคยผมไม่เคยดูแลใครเลยผมเจอแล้วผมก็ตบตบตบอย่างนี้
เดี๋ยวน้องคะ น้องคะผู้ชายที่เขาเลวๆที่เขาเจอแล้วเขาตบน้องชอบไหมคะ
เขาบอกว่าผู้ชายที่ตบแล้วก็จูบผู้ชายตบแล้วก็จูบไงคะ
เจไดครับ
คุณเจได
ครับ
คุณมีดีอะไรคะเขาถึงไปอยู่กับคุณ
ผมว่าแตงโมเดียวผมเยอะเลยจริงๆ ฮะ แตงแตงโมเนี่ยที่ผมรู้จักเขามาหลายต่อหลายปี วูดีทุกอย่าง ทั้งตบจูบก็ได้ ทั้งดูแลก็ดีทุกอย่างเลยครับผม
เจได
ครับ
งานนี้เราจะไม่ลืมนายเลยนะ
ออกตัวตรงนี้ว่าผมยอมเป็นสะพานให้เพื่อนครับ
อ่า
คนดี
คุณเต้ย
คุณเต้ย
อ่าตะกี้ไม่ได้ทันฟังชื่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออะไรคะ นุกนิกค่ะ
นุกนิก เอ่อนุกนิกครับ
ครับ
คือนุกนิกเนี่ยนอกจากขนมแป้งจี่
หน้า
ไม่แล้วนะ
หน้าอยู่ข้างบนค่ะข้างล่างไม่ใช่หน้าค่ะ
อ๋อ คือ ต้องยอมรับว่าห่อหมกของน้องเขาดูน่ารับประทาน
เต้ยฮะรู้สึกเหมือนไปอุดรเลยฮะ
ทำไมครับ
ได้กินไข่กระทะฮะ
ไม่ทัน พอแล้ว
เอาเป็นว่ามาอยู่ทีมพี่
ทำไม
ให้พี่ฮะ
อยู่พี่ไม่ทำไม
เดี๋ยวพวกเราจะจบแล้ว มาอยู่ทีมพี่
งานนี้หนูไม่เอาค่าตัวได้ผัวคนเดียวพอ
เอออ้าวลูกนี้ครับผมเต้ยเจไดโอแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
เฮ้ยเงียบเงียบ
เลือกค่ะ เลือกค่ะ
เดี๋ยว ของหนูอ่ะ ใหญ่กว่าของพี่นะ
อะไรใหญ่คะอะไรใหญ่แถลงความด้วยค่ะอะไรใหญ่
ขาขา
ไม่ไม่ นี่แหละ
เบิร์ดโอ้
แตงโมเลือกค่ะ
นายมาขโมยจูบเราแล้วนายไม่เลือกเราเหรอ
เฮ้ย
ไปเลยไปเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ก็นี่ไง เขาบอกว่าผู้หญิงสวยใครก็ต้องแย่ง
โถ่ เลือกเลือกสักทีเถอะไม่น่ารูฝักบัว
สวย
หน้าปุ
เออ
จะกินทำไม เลือกเลย เสียเวลามากเลือก
อ้าวเลือกจ้ะ
เลือกค่ะ
แตงโมแตงโม
คุณแตงโม โอ้ คุณเต้ย
แตงโมแตงโมแตงโม
เดี๋ยว เอาโควต้าคืนมา โควต้า
ต่อเลยต่อเลย
เออ
กำลังมัน
เอ้า มาต่อกันอีกคนหนึ่งเริ่มครับ คนต่อไปครับสาวแซ่บ
สาวแซ่บเมื่อกี้ยังแซ่บไม่พออีกเหรอ
สาว แต่ sexy ด้วยคนนี้
sexy ด้วย
ดีกรีแม็กซิม
โอ้
น้องเนเน่ครับ
เน่เน่
สวัสดีค่ะ เนเน่นะคะ เนเน่เป็นสาวสวย sexy ดีกรีนางแบบนิตยสารชื่อดังของเมืองไทยค่ะ ที่ได้ตำแหน่งมานี้ ก็เพราะทุกส่วนของเนเน่ sexy ไปหมดทุกส่วนเลยแหละค่ะ ไม่ว่า ตาก็ sexy ปากก็ sexy
ไม่ work
รูปร่างก็ sexy ไม่ว่าจะอะไรก็
ไม่ work ไม่ work
sexy ไปหมดทุกส่วนเลยเลยค่ะ
สิบวินาที หมดเวลา หมดเวลา
อ่าอ่าไม่กดสมน้ำหน้าอ่า
อ้าวตกลงชอบแนวนี้เหรอคุณแบงค์
ครับผม
แล้วทำไมไม่หันอ่ะ
ผมก็คิดว่าจะโดนหลอกไงฮะ
โอ้โห
กลัวมากไปหน่อย
ถ้าแตงโมหันมาโบกนะจบเลยอ่ะ
อย่าเชื่อใครทั้งสิ้นเชื่อตัวเราเอง
เชื่อสัญชาตญาณนักล่าตัวเอง
อ้าวเต้ยเลยดีกว่ามีดีกว่าสามหนุ่มยังไง
ตะกี้พี่เห็นเนเน่เต้น พี่ก็เป็นคนชอบเต้น
นี
เหมือ่นกัน บางทีเราอาจจะได้สอนวิธีการใช้ร่างกายให้ซึ่งกันและกัน
เออ
ดูเข้าทางนะ
อ่ะเจไดครับ
ครับ เต้ยไปทางเต้นนะครับผมขอเป็นเก้าอี้แล้วกันครับโอ้โห
อยากจะเป็นเก้าอี้เลยทีเดียวอ่ะแตงโม
ครับผม
ผมดูจากรูปแบบรูปร่างของเขาแล้วแล้วเขาเป็นช่างนะฮะ
ช่างอะไรครับ
ใช่ ช่างน่ารักจริงๆครับ
อืม แต่จริงๆเขาอาจจะเหมาะกับคุณแตงโมก็ได้นะเพราะว่าถ้าที่เฟิร์นเห็นเนี่ยแตงโมจริง
อ่ะ ตอนยืนดูน้องเต้นอ้าวเน่เน่จ้ะ ทีมเต้ยทีมเจไดทีมแตงโม The Choice คนไหนครับ
เลือกพี่เต้ยค่ะ
เต้
ทีมเต้ยคร
ยั
บโอ้โหอ้าวเชิญครับ
เชิญค่ะ
โอเคเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันกับ The Choice Thailand ครับ
เลือกแต่ให้เด็กค่ะ